กันมาอยู่ใกล้กัน
สาวสามสามสาวหาเห็ดเด้อค่ะ <laughs> มีแต่บานใหญ่ๆขอเบิ้งแหน่ค่ะ
พ่อพ่อ
ขอเบิ้งดอกแน่เนี่ย
เห็นไหม
พ่อเป็นกลุ่มเลยค่ะ สีเหลือง
มันเป็นโม
เออสีเหลืองสีขาว
โมละยี่สิบดอกโมละสิบดอก
ค่ะ
เบิ้งเบิ้งผลนั้นได้ตะกร้าผลนะ
ค่ะ อันนี้ตะกร้าขน้อยค่ะนี่ตะกร้าแม่ม้วนเจ้าค่ะ นี่กับกระตาสาวน้อย
ไม่เห็นหนา ให้เห็นหนาน้ำในที่ล่ะ
เออเออ
เออ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นไหมคะ
เบิ้งเด้อสิถ่ายรูปให้เบิ้ง
บุญวาสนาค่ะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
สองสาวพามาเก็บเห็ดเด้อค่ะม่วนคักมาเนี่ยมาแบบคุ้มค่ะ มาทำบุญแล้วก็รอเวลานะคะ มาเพื่อเวลาแล้วก็ได้มานี่ละม่วนหลาย อุปกรณ์เฮากับชิมีไม่มีแต่กาเด้อค่ะเนาะเบิ่งพุ่นน่ะรอบที่สองค่ะมาเนี่ย <laughs> ชัดไปค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดละโงกค่ะ เห็ดกำลังออกเลยเนาะงามคักพุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะเป็นแต่สะอ่อนเนาะมันซ่อนหลาย มีอีก มีอีก
เขาที่นี่โมนะเขา
นี่ ละโงกเหลืองนะคะ
เขาหาไปเฉยๆอย่างสิล่ะเขา
ค่ะ
ถึงว่าเขาไม่ออก
สองดอกซ้อนกัน
มันบ่มีไอ้นั่น
พอแล้วค่ะเฮ็ดใส่ละเนี่ยมาไกลๆบ้างค่ะนี่เฮ็ดละโงกนะคะ
ละโงกบ่
ค่ะ ดอกเดียว
อ๋อบางทีมันไปอยู่ดอกเดียว
ดอกกระเจียวขาวงามงามค่ะอุ้ยพ่อเฮ็ดผึ่งเหลืองจ้า ดอกงามๆเลยค่ะ ให้เบิ่งตาด้วยค่ะ เห็ดละโงกเฮานี่ ได้บ่หลายค่ะ ข้อพับข้อแผบกับมาซ้ำนี่ก็ได้แกงหนึ่งอยู่ เนาะป๊าดแต่เห็ดละโงกขาวเด้อค่ะคุณแม่เพิ่นเก็บมาได้ดอกใหญ่คักพุ่นน่ะ
ใส่กระตาไว้
มันซ่อนเห็ดเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้เห็ดเห็ดเพิงหวานมาค่ะแม่นี่
ว่าเฮ็ดเพิง อ่าเฮ็ดเพิงว่าอันนั้น
เห็ดเพิงหวาเนาะมันมันมันออกแหล่ๆเด้อค่ะ ออกม่วงๆมันเลยเลยออกเป็นเห็ดเพิงหวา
อันนี้เฮ็ดเปิดเพิงเฮ็ดละโงกเหลือง
แล้วงอกเหลืองก็มี
อันนี้เฮ็ดเพิงหวาน
อัน เห็ดเพิงค่ะอันนี้เห็ดตับเต่าเนาะตับเต่า
เฮ็ดเพิงหวาน ตะเตา
มันก็ดอกใหญ่ๆมันก็หางามหาเก่งแท้ออนซอน
คนโคราชหาเนาะ
เห็ดค่ะเห็ดเห็ดปลาตะเห็ดละโงก มันจะค่อยได้เต็มตา
มานี่
ปาดเถอะเด้อบักหลายค่ะมีแต่ดอกงามๆขอขอจับไข่ไงแน่
กอง มานี่ มานี่ มาถ่ายเฟซให้หน่อย
ไข่เห็ดละโงก
จะให้ลูกชายดู